มงานเนาะที่ได้มีการลงไปขุดค้นไว้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีหลายเลยเนาะที่ว่าจะเฮ็ดให้พวกเราได้เห็นว่าก่อนที่จะได้มรดกโลกอันหนึ่งมานี้ ต้องได้ใช้ความมานะอดทนหลายส่ำใดเนาะ นี่แหละวิธีการขุดค้นเนาะทุกคนก็ถือว่าจะต้องได้ค่อยๆขุดลงเทื่อน้อยเทื่อน้อยเนาะก่อนจะได้ส่ำนี้เนาะ เป็นหม้อจะมีหม้อหรือว่าจะเป็นไหดินหม้อหม้อดินแล้วก็จะสังเกตเห็นก็จะเป็นมีดเนาะตามความเห็นเพราะว่าจะเป็นมีดอาจจะเป็นมีดหรือว่าเป็นดาบ เนาะที่ว่าผ่านกาลเวลาหลายพันปีก็มันก็ต้องมีมีการ ลุยเฮียนเป็นทีธรรมดา สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเมื่อผู้สุคนที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในช่องบ่าวเมืองหลวงในปัจจุบันนี้ ก็ถือว่าก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกเติมครั้งหนึ่งเนาะกับบรรดาพ่อแม่ประชาชนชาวอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ประเทศไทยเนาะที่ได้มรดกโลกอีกเติมแห่งหนึ่งเป็นแห่งที่เจ็ดของประเทศไทย โดยภายใต้การรับรองเอาจากทางคณะกรรมการมรดกโลกก็คือยูเนสโกในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาในสดๆร้อนๆนั่นเองทุกๆคนเนาะและมื้อนี้กูดเองก็จะมาพาทุกๆคนได้มาย้อนหอยคืนหลังเนาะก่อนที่จะมาเป็นเจดีย์ให้พวกเราได้เห็นกันนั้นแล้วก็จนกลายมาเป็นมรดกโลกในปัจจุบันนี้ว่าจะเป็นไปเป็นมากันแบบใดและเพิ่นได้มีการขุดค้นกันลักษณะแบบใดเนาะจนว่าสามารถที่จะให้เห็นโครงสร้างเจดีย์ที่มีความงดงามแล้วขั้นตอนการขุดค้นนั้นเพิ่นได้มีการเริ่มต้นในตอนใดในช่วงใดนั่นเองเนาะสำหรับบรรดาแหล่งภาพข้อมูลต่างๆเนาะที่กูดมานำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักกันในมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในข้อมูลของทางอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพที่เพิ่นได้มีการ เผยแผ่ให้ทุกๆคนได้รับเห็นกันในวันที่ สิบสี่ กันยาที่ผ่านมานั่นเองเนาะซึ่งเป็นรูปภาพที่เพิ่นได้มีการเปิดเผยให้พวกเราได้เห็นเกี่ยวกับการขุดค้นเข้าคลังนอกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั่นเองเนาะซึ่งว่าเข้าคลังนอกก็เป็นสถูปหรือว่าเป็นเจดีย์ในศิลปะทวารวดีเนาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและก็ได้มีการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานในปี สองพันห้าร้อยหก และได้มีการดำเนินขุดค้น ขุดแต่งกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะในการบูรณะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หมายความว่าจะใช้เวลาในการบูรณะสร้างบูรณะหรือว่าเป็นการตกแต่งเนาะบ่ถึงขั้นว่าบูรณะดอกแต่เป็นการอาจจะเป็นการจัดความเป็นระเบียบเรียบร้อยในต่างๆจังซี่เนาะก็ใช้เวลาอยู่ทั้งหมด ก็คือ สี่ ปีนั่นเองทุกคนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็สำเร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เอาล่ะฉะนั้นมื้อนี้เดี๋ยวเราจะมาให้ทุกคนเนาะได้เบิ่งกันซึ่งภาพแต่ละภาพที่เพิ่นได้มีบันทึกไว้นี้ก็ถือว่าค่อนข้างละเอียดกันเลยเนาะเพราะว่าพวกเราจะเห็นกันในแต่ละขบวนการในการขุดค้นเนาะซึ่งการขุดค้นในครั้งนี้ถือว่า ก็เป็นหนึ่งในของทีมงาน อ่ากลุ่มศิลปากรเนาะของกรมศิลปากรนั่นเองนะทุกคนแล้วก็อาจจะมีทาง อ่านักโบราณคดีต่างๆจังซี่ก็จะมีการอ่าร่วมกันในการขุดค้นในครั้งนี้เนาะหากว่าอ่าทีมงานที่กูดเอ่ยไปหากบ่ถือก็ต้องขอโทษขออภัยนะทุกคนก็สามารถที่จะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เนาะในใต้อ่ากล้องคลิปวิดีโอนี้นั่นเองทุกคนเนาะก็สำหรับในภาพนี้เนาะก็มีคอมเมนต์เข้ามาว่าทำไมดินมาถมได้คะอ่าประมาณนี้เนาะก็จะมีคำตอบอ่าเพิ่นตอบเข้ามาว่าก็คือจะเป็นอาจจะเป็นฝุ่นอ่าละอองเนาะที่มีการปลิวมาตามลมทับถมเป็นเวลาหลายร้อยปีนั่นเองเนาะซึ่งกับพวกเราฮู้กันดีเนาะระยะเวลาหรือว่าอายุของอ่าทางเข้าข้างนอกหรือว่าอุทยานศรีเทพนี้มีความเก่าแก่ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีได้ทุกคนฉะนั้นก็ถือว่าอ่าบ่เป็นสิ่งที่บ่แปลกกันเลยเนาะที่ว่าจะเฮ็ดให้บรรดาดินต่างๆนี้ได้มีการปลิวมาก็มาทับถมอ่าเจดีย์แห่งนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพที่เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นอ่าคล้ายๆกับภูเนาะคล้ายๆจะคล้ายๆกับภูทั่วไปเลยหากว่าบ่สังเกตดีๆแล้วก็จะมีต้นไม้อ่าขึ้นเป็นต้นค่อนข้างต้นใหญ่เลยแหละหากว่าบ่สังเกตก็จะเบิ่งคือเป็นดินอ่าเป็นภูเป็นโนนภูหรือว่าเป็นดอยธรรมดาเนาะแต่ว่าทีมงานเพิ่นก็ได้ไปสังเกตเห็นว่าจะมีคุ้มในบางส่วนเนาะจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็อ่าจะเห็นว่ามีก้อนอิฐเนาะทับซ้อนกันฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ให้เฮ็ดให้เพิ่นเริ่มสันนิษฐานว่าน่าจะมีหยังจักอย่างที่อยู่ในบริเวณนี้เนาะก็เลยว่าเริ่มมีการที่จะทำความสะอาดหรือว่ามาอ่าเพื่อจัดความเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อเฮ็ดให้การขุดค้นนั้นสะดวกหลายขึ้นเนาะเราจะเห็นมีทีมงานเริ่มมีการมาอ่าถางหญ้าเนาะมาจูดมาอิหยังต่างๆเพื่อให้บนหน้าบริเวณหรือว่าดีเทลของภูนี้เริ่มเห็นชัดเจนหลายขึ้นก็เราจะสังเกตเห็นเนาะในบริเวณนี้ก็เริ่มมีรู้สึกว่ามีก้อนอิฐหยังต่างๆเริ่มอ่าพ้นขึ้นหน้าดินขึ้นมาเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดหลายๆจุดกันเลยเนาะเนี่ยหากว่าเบิ่งมุมกว้างอีกเต็มจุดนี้ก็เริ่มที่จะเห็นเป็นลักษณะรูปทรงกันแล้วนะทุกคนก็ตอนนี้ก็ยังพวมอยู่ในขั้นตอนในการที่จะอ่าเขาเอิ้นว่าเก็บรายละเอียดอย่างต่างๆโดยเฉพาะก็เป็นต้นไม้ต้นตอกเนาะที่อ่าขึ้นบนเล็กๆน้อยๆจังซี่เพิ่นก็มีการตัดมีการถางลงไปเนาะเพื่อว่าให้อ่าง่ายในการขุดค้นเนาะนี่ฮะว่าในบริเวณนี้ก็จะเป็นมุมแคบเนาะเพิ่นมีการถ่ายเก็บไว้เนาะจะเริ่มเห็นว่ามีก้อนอิฐอ่าหรือว่าเป็นก้อนดินเนาะที่ได้มีการทับซ้อนกันเห็นรายละเอียดดีเลยนะสำหรับจุดนี้เนาะหลังจากนั้นเพิ่นก็ได้มีการมาเริ่มเอาเชือกเนาะเอาเชือกในการมาเน่งเป็นเพียกเนาะเพื่อเป็นวางจุดแต่ละจุดแต่ละจุดในการขุดค้นอ่าเพื่อจะให้เป็นแนวเป็นทางไปแบบละเอียดนะและก็ดีนั่นเองทุกคนเนาะจะสังเกตเห็นกันที่ว่าบ่บ่ง่ายได้เลยเนาะบ่บ่ได้ง่ายๆเลยก่อนที่ว่าจะจะได้มรดกโลกที่ให้พวกเราได้เห็นนะในทุกมื้อนี้เนาะเนี่ยทุกคนเนาะก็ถือว่าจะเป็นเอาเส้นเชือกมาเน่งเป็นลักษณะเป็นบล็อกเป็นบล็อกเนาะเป็นล็อกแต่ละห้องแต่ละห้องนะ ນີ້ນະ ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍເລີ່ມທີ່ຈະ ອ່າ ອາດຈະເຮັດເປັນ ອ່າ ເປັນບລັອກເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ເອົາໄມ້ມາຕີ ເນຍ ສຳລັບໃນຈຸດບໍລິເວນ ເຮົາຈະສັງເກດ ຈະສັงเกตเห็นอยู่บนภูบางส่วนเพิ่นก็เริ่มที่จะมีการ อ่า หักโค่นต้นไม้ล้มลงเนาะ แล้วก็เริ่มที่ขุดค้นในบาง บางส่วนในบางโซนกันแล้วนะตอนนี้ นี่เนาะ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าเป็นการนำใช้เชือกนำมาตีเป็น ซี เจ อ่า เป็น เป็น ซี เจ เป็นเป็นแต่ละจุดแต่ละจุดเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคเนาะ เป็นทางด้านวิชาการของผู้เชี่ยวชาญในการขุดค้น นี่นะ เราจะเห็น บางส่วนก็เริ่มเห็นว่ามันจะมีการ อ่า คือเอิ้นว่าจะเห็นเป็นร่องรอยของอัน ของอิฐกันแล้วเนาะทุกคน จะเห็นเป็นร่องรอยของอิฐกันแล้ว ฉะนั้นจึงเห็นให้เพิ่นมั่นใจเลยว่าบนนี้น่าจะมีอย่างที่ อ่า สำคัญสำคัญเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นจุดที่เพิ่นเริ่มไม้เนาะ เพื่อจะได้มีการขุดเนาะ ทีมงานก็มีการนำเอาจก เอา ล้อมาเพื่อเก็บยูดินเนาะ อันนี้ก็เริ่มเป็นการลงมือ ก็จะขุดไปแต่ละโซนเนาะ ตามตามที่เพิ่นได้มีการใช้เชือกไม้ไว้ในแต่ละจุดแต่ละจุดนั่นเองเนาะ ก็จะเริ่มจากการขุดค้นเอาดินออกไปทีละน้อยทีละน้อยนั่นเองนะทุกคนก็ถือว่าค่อนข้างใช้ระยะเวลา โดนนานอยู่พอสมควรแล้วสำหรับกูคิดว่าเนาะก็บ่ได้ง่ายๆเลยนะตัวนี้ก็จะเห็นว่า เป็นการใช้ อ่า อันนี้อาจจะเป็นแผ่นเหล็กเนาะเพื่อเป็นการ ขุดเอาดินเพื่อให้มัน ลงในการ อ่าคือเอิ้นว่า อาจจะเป็นลักษณะแบบการจัดการนะเพื่อให้มันละเอียดนะเพื่อบ่ให้ขี้ดินมาทับถมในบริเวณที่ ขุดหรือว่าขุดค้นนั่นเองนะ นี่ทุกคนเนาะต้องได้ใส่จกเนาะใส่จกค่อยๆขุด นะขุดแห้งไล่ก็บ่ได้เด้เพราะว่าเดี๋ยวยาน ยานสิไปทับหรือว่ายานสิไปเฮ็ดให้อัน ก้อนอิฐก้อนหยังต่างๆอยู่ทางด้านลุ่มอาจจะมุนได้เนาะก็ได้ค่อนข้างที่จะต้องได้ใช้ความอดทนใช้เวลาอยู่พอสมควร นี่นะขุดไปเทเล็กเทน้อยนะทุกคน ก็มีหลายๆคนเนาะที่ได้มาช่วยกัน นะ แต่ก็บ่แน่ใจว่าอาจจะมีประชาชนเนาะอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์แด่หรือบ่เนาะที่ได้มา ขุดค้นช่วยหน่วยงานเนาะที่ได้เข้ามาในเทื่อนี้ ก็สามารถที่จะฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อเนาะแลกเปลี่ยนกันได้บ่เป็นหยัง เนี่ยทุกคน ก็บอนจุดที่เพิ่นเอาเสือกไม้หรือว่าเสือกเน่งหั้นก็ถือว่าจะเป็นบอนจุดที่เพิ่นจะให้ขุดไปแต่ละจุดที่ว่าให้มัน อ่าบ่อยากให้เป็นการขุดแบบสะสายเนาะให้เป็นระบบ เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มที่จะเห็นเป็นรูปร่างขั้นไดเนาะทุกคนสำหรับจุดทางกลางนี่เป็นขั้นไดเนาะเริ่มเห็นรูปเห็นทรงกันหลายขึ้นนะตอนนี้ อุปกรณ์ในการนำใช้ก็จะเห็นมีจกเนาะแล้วก็มีอันตัวที่ตักดินมีล้อเก็บดินต่างๆนะตัวนี้เนี่ยทุกคนเริ่มที่จะเห็นรูปเห็นหางลายขึ้นเนาะเริ่มจะเห็นว่าเป็นขั้นไดขึ้นอ่าต้นเจดีย์กันแล้วนะตอนนี้เนาะตอนนี้ก็ถือว่าหลายๆจุดเนาะได้มีการขุดจากขั้นไดแล้วก็มาทางด้านข้างนะตัวนี้ก็ยังอยู่บนจุดขั้นไดกันอยู่นะตอนนี้โอ้เนาะก็ถือว่าส้มกับกับกับส้มกับที่เพิ่นเว้าว่าหลายพันปีนะทุกคนเนาะหลายกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปี เพราะว่าดินที่จะมาท่มนี้ถือว่าโอ้บ่ได้ใช้เวลาน้อยๆอยู่แล้วเนาะจากศตวรรษจากชั่วคนนั่นเองเนาะแล้วก็จนมาถึงจุดนี้เนาะที่เพิ่นได้ขุดแล้วก็ได้เห็นเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นหางรายละเอียดดีเทลต่างๆนี่เริ่มปรากฏให้เห็นแล้วนะตอนนี้บ่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับอ่าเป็นบัวเนาะเป็นบัวเป็นหยังต่างๆอยู่ในบริเวณนี้ก็เริ่มเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นหลายขึ้นนะเริ่มเห็นเป็นตัวเจดีย์กันเข้ามาเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยแล้วตอนนี้นี่นะทุกคนอันนี้ก็ถือว่าเป็นการบันทึกภาพของบรรดาทีมงานเนาะที่ได้มีการลงไปขุดค้นไว้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีหลายเลยเนาะที่ว่าจะเห็นให้พวกเราได้เห็นว่าก่อนที่จะได้มรดกโลกอันหนึ่งมานี้ต้องได้ใช้ความมานะอดทนหลายส่ำใดเนาะนี่แหละทุกคนเราจะเห็นโอ้เป็นก้อนอิฐที่ค่อนข้างใหญ่เลยได้เนาะหากว่าเบิ่งตามภาพนี่ก็ก้อนหนึ่งนี่ก็น่าจะประมาณเฮาอูมพุ่นแหล้วเนาะอูมก้อนหนึ่งพุ่นแหล้วก็อาจจะประมาณอยู่อ่าสี่สิบเซนคิดว่าได้เนาะตามที่กูคิดว่านี่ทุกคนหลายๆคนก็เริ่มช่วยกันเนาะเริ่มเห็นรูปเห็นทางลายขึ้นนะตอนนี้ก็ได้เนี่ยเนาะต้องได้ใส่ค่อยๆใส่จกเนาะใส่จกใส่เสียมนะใส่อ่าเขาเอิ้นว่าเป็นจกเข้าควายบกอิฐต่างๆนั่นแหละเนาะที่ในการขุดเพื่อให้มันง่ายนี่นะตอนนี้ขุดทั้งเช้าทั้งแลงพุ่นแหละคิดว่าเนาะนี่นะทุกคนตอนนี้ก็เริ่มที่จะเห็นหลายๆจุดหลายๆจุดหลายขึ้นแล้วเนาะตอนนี้เพราะว่าตามที่ฮู้มานี่การที่เพิ่นขุดนั้นเพิ่นก็บ่ได้มีการที่จะอ่าเขาเอิ้นว่าปรับเปลี่ยนหรือว่าแก้ไขหยังหลายได้เนาะเพราะว่าปะให้อยากให้คงเป็นสภาพเดิมนี่ฮะทุกคนจุดนี้แห่งเห็นชัดเจนเลยว่าจะมีเป็นอ่าฝ้าขึ้นเนาะ อืม นี่แหละวิธีการขุดค้นเนาะทุกคนก็ถือว่าจะต้องได้ค่อยๆขุดลงเทื่อน้อยเทื่อน้อยเนาะก่อนจะได้ส่ำนี้เนาะ ก็ต้องได้ค่อยลำเลียงดินออกไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยจากที่ว่าเป็นภูจนกระทั่งได้มาเห็นแบบนี้เนาะ เนี่ยก็ถือว่าเห็นความ สามัคคีกันเนาะของบรรดาพ่อแม่ประชาชนของจังหวัดเพชรบูรณ์ อยู่ที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เนาะที่ได้ช่วยกัน นี่แล้วก็อาจจะเป็นการขุดเห็นเนาะ เป็นหม้อจะมีหม้อหรือว่าจะเป็นไหดินหม้อหม้อดินแล้วก็จะสังเกตเห็นก็จะเป็นมีดเนาะตามคอมเมนต์เพราะว่าจะเป็นมีดอาจจะเป็นมีดหรือว่าเป็นดาบ เนาะที่ว่าผ่านกาลเวลาหลายพันปีก็มันก็ต้องได้มีการ ลุยเฮียนเป็นที่ธรรมดา เนี่ยเพิ่นก็มีการขุดอ้อมเนาะทั่ว เข้าตัวจุดนี้กันเลย นี่นะทุกคน ค่อยๆขุดค่อยๆเคลียร์ออกเทื่อเล็กเทื่อน้อยเนาะ เนี่ย อืม เมื่อยิ่งมาเห็นแบบนี้เรายิ่งรู้สึกว่าคุ้มค่าหรือว่าสมแล้วเนาะกับการที่ว่าทางอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนี้ได้กลายเป็นมรดก แห่งที่เจ็ดของประเทศไทยเพราะว่าตามที่รู้มาทางประเทศไทยก็ได้มีการยื่นข้อเสนอเกี่ยวกับ มรดกโลกนี้ก็มาหลายอยู่ ประมาณสามสิบปีได้เนาะตามข้อมูลข่าวที่กูได้รับรู้มาในตอนนั้นเนาะเฉพาะกับแม่นทางช่องข่าวของไทย พี บี เอส เพิ่นก็ได้มีรายงานแบบนั้นเนาะ นี่ เริ่มได้รายละเอียดดีเทลต่างๆเนาะเป็นงานประติมากรรมเป็น อารยธรรม ที่งดงามเลยเนาะ เชื่อว่าในขณะที่หลายๆคนขุดนี่นะยิ่งขุดไปยิ่งเจอเนี่ยใหม่ๆยิ่งขุดไปยิ่งเจอเนี่ยใหม่ๆยิ่งเฮ็ดให้ มีความสนใจอาจจะเฮ็ดให้ความอิดเมื่อยนะมัน มันเกือบจะบ่มีเลยคิดว่าเนาะเพราะว่ายิ่งขุดยิ่งเจอสิ่งใหม่ๆยิ่งน่าสนใจยิ่งต้องการอยากจะรู้จังซี่เนาะหากว่ากูเองอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็คือจะมีความรู้สึกเดียวแบบนั้น เนี่ยทุกคน นี่นะ ก็มีหลายคนอยู่เนาะคอยขุดคอยค้นไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย นะแดดแดดฮ้อนก็ต้องได้ซอกหาหยังมาบังขุดเนาะ อาจจะเช้าตั้งแต่เช้าจนฮอดแลงเช้าจนฮอดแลงพุ่นแหละนะทุกคนเนี่ยก็จะมีบรรดาคุ้มเสาต่างๆเนาะอยู่ในบริเวณนี้จะสังเกตเห็นมีหนึ่ง สอง สาม เนี่ยเนี่ยจนในที่สุดก็ถือว่า จะเป็นเจดีย์แล้วได้ทุกคนตอนนี้เนาะเริ่มเห็น รูปทรงที่ละเอียดถี่ถ้วนกันหลายขึ้นเนาะก็เริ่มอยู่ในช่วงเริ่มอนามัยเนาะบางคนก็อาจจะใช้ นิ้วกวดในการมากวดมาปัดนะ แล้วก็จุดนี้ เป็นพระนะทุกคนเนาะตามคอมเมนต์นี่เพิ่นว่าจะเป็นพระหรือว่าสถูปใหญ่โตหรือว่าพระองค์เดียวเนาะเข้าข้างนอกใช่ไหมครับมันว่าสวยมากนะงามเนาะทุกคนงามงามสำหรับพระนะที่ขุดเห็นจุดนี้เนาะเนี่ยเบิ่งไกลๆเข้าไปนี้ยิ่งจะเห็นรายละเอียดหลายขึ้นเลยเนาะคอมเมนต์ก็ได้บอกว่านี่เป็นทวารวดีแท้แสดงว่าต้องมีหลายองค์ปัจจุบันอยู่ที่ใดนะงดงามสาธุเนาะรายละเอียดหน่อยครับมาฉันเนาะก็มีหลายคอมเมนต์เข้ามานะจนในที่สุดเราจะเห็นความยิ่งใหญ่อลังการของเจดีย์หรือว่าเข้าคลังนอกและทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นการย้อนหอยไปเบิ่งการขุดค้นเนาะทางด้านอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนั่นเองเนาะที่ได้กลับกลายมาเป็นมรดกโลกที่ทั่วโลกได้รับรู้กันอยู่ที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ประเทศไทยนั่นเองท่านผู้ชมเนาะซึ่งว่าได้รับฮองในวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันยี่สิบสามที่ผ่านมาแบบสดๆร้อนๆกันเองมื้อนี้กูดเองก็ได้มาเห็นว่าความพยายามความมานะอดทนและความสามัคคีกันของบรรดาพ่อแม่ประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์และก็ทางหน่วยงานข้าราชการและหน่วยงานผู้ที่มีความเกี่ยวข้องก็ได้มีการเอาใจใส่เต็มที่ในการขุดค้นหาเนาะก็จะมีไพ่คิดออกหรือว่าจะมีไพ่เชื่อว่านี่สุดท้ายแล้วจะกลายมาเป็นมรดกโลกณปัจจุบันเนี่ยทุกคนซึ่งนอกจากการขุดค้นแล้วเพิ่นก็ได้มีการใช้เวลาในการบูรบัตหักษาหรือว่าซ่อมแปลงหรือว่าบูรณะนี่ก็สี่ปีเนาะก่อนที่จะมีความสำเร็จเสร็จสมบูรณ์จนให้พวกเราได้เห็นรูปโสมหรือว่าโครงสร้างเจดีย์ที่มีความสวยงามนั่นเองทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้กูดเองก็ได้มานำเสนอทุกคนได้รู้จักกันในมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้ไปในตัวเป็นความรู้ของกูดเองก็ไปในตัวเช่นเดียวกันเนาะหากว่าทุกคนมักคลิปนี้ก็อย่าลืมในการที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามากองคลิปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันนั่นเองเนาะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันหากว่ามีสิ่งใดผิดพลาดไปกูเองก็ต้องขอโทษขออภัยกับบรรดาท่านณที่นี้ด้วยเนาะสำหรับมื้อนี้กูเองก็ต้องขอขอบใจทุกคนเนาะที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบและสำหรับท่านใดที่ยังบ่ทันกดติดตามก็อย่าลืมที่จะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กูผลิตคลิปอื่นๆต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าขอจบลงเพียงเท่านี้ขอขอบใจหลายๆขอขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ